สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วครับผมกับบ่าวอีสานสายล่าเนาะมื้อนี้ก็ บ่าวอีสานมีโอกาสกลับบ้านครับผม เลยมาเบิ่งนกนะครับ เลยสิมาเบิ่ง ความคืบหน้านะว่าตัวใดขึ้นแน่บ่แน่นะครับผมตัวใดขันแล้วตัวใดบ่ทันได้ขันนะครับ นกก็หลายตัวอยู่ครับผม เฮ็ดเฮียนใหม่ครับหลังเก่าของบ่าวอีสานเนาะก็เลยย้ายมาไว้เฮียนหลานครับเอามากองกันไว้นี่เบิดนะครับผม <laughs> นกเห็นหน้ากันจักมันขึ้นบ่ขึ้นจักมันคึกบ่คึกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่าวอีสานก็ บ่ได้อยู่บ้านเนาะกลับมาให้อาหารอาทิตย์ละเทื่อครับ น้ำก็ให้ผู้เฒ่าเบิ่งให้เนาะตัวใดเบิดตัวใดบ่เบิดเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ให้น้ำเนาะ แต่บ่าวอีสานนี่เป็นผู้ให้อาหารครับ ก็เลยสิมาทดสอบเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะด้วยการเปิดเสียงเบิ่งว่า สิมีตัวใดขึ้นบ่นะครับสิมีตัวใดขันใส่บ่นะครับผม โดยการเปิดเสียงนกเขาเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งพี่น้อง ว่าสิมีตัวใดขันบ่ครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งครับที่ขัน เห็นขันอยู่ตัวเดียวพี่น้อง <laughs> นอกนั้นเงียบครับ อีกอย่างนกมันอยู่ใกล้กันนำเนาะพี่น้องมันเลย บ่คึกปานใดครับผมนกมันเห็นหน้ากันซุมื้อครับ วันนี้บ่าวอีสานก็สิมาให้น้ำแล้วครับ มาเรียกตั้งเนาะพี่น้อง นี่แหละครับเนาะขัน ตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งครับเนี่ย นี่ตัวหนึ่งขันคือกันตัวนั้นกับตัวนี้ครับเนี่ย นอกนั้นก็ เริ่มขันแน่สุดตัวแล้วครับแต่ว่า แห่งบ่ทันได้คู่ปานใดพี่น้องแต่ละตัวเนาะ บางตัวก็สิฮอดขวบแล้วครับ บางตัวก็ฮอดขวบแล้วครับสิได้พอฝึกแล้วครับผม หาลางตัวก็ทายขนเต็มกรงอยู่ครับเหลียวไป อากาศก็หนาวครับอากาศเย็นครับช่วงนี้นกมันเลยบ่ นั่นปานใดนะครับ บ่ขึ้นปานใดบ่คึกปานใด นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะนกหลายอยู่ครับ20กว่าได้ครับนี่แป30อยู่นี่เนาะ อยู่บ้านบ่าวอีสานเองครับ นกก็มีแต่คัดไว้แล้วครับผม ตัวใดขันก็เลี้ยงไว้ตัวใดบ่ขันก็ปล่อยไปครับ ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าตัวใดสิคึกส่ำใดเนาะพี่น้องนกมันอยู่ไกลกันครับ รอผู้เฒ่าเฮ็ดเรือนแล้วจั่งสิได้ เอาออกไปห้อยไว้เนาะพี่น้องเนาะจั่งสิฮู้ว่ามันขึ้นบ่ขึ้นครับ เดี๋ยวนี้มันอยู่ใกล้กันแล้วมันเห็นหน้ากันเนาะครับ นั่นตัวหนึ่งครับ เสียงกลางไปใหญ่ครับ ขันดีอยู่ครับตัวนั้น ความหวังของค่ายเลยครับตัวนั้น มาถ่ายพี่น้องเบิ่งนำเนาะมื้อนี้ นะครับอีกตัวหนึ่งครับที่ขันครับขันขึ้นวังหันครับนี่ กรงสุดกรงแรกครับสีม่วงครับ หาลังโตก็กล้าหาลังโตก็บ่กล้าครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิลองเอาลงมาจดเบิ่งสิมีตัวใดคู่แน่เนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานเอาลงมาก่อนครับผม ก็คู่แน่บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นย่านๆกันอยู่ครับ ยังบ่ทันได้กล้าปานใดครับผม นกใหม่อยู่นะครับ หาลังตัวก็ถึงขวบแล้วหาลังตัวก็ใกล้สิฮอดแล้วครับยังกล้าๆกลัวๆครับ ครับ หมกนั้นอยู่สูงครับเอาลงมาบ่ได้ครับหกจากผู้เฒ่าเพิ่นเอาย้ายมาจากเรือนหลังเก่าครับ ไปเอาลงมาให้เบิ่งบ่ได้ครับ โอ้ครับ ผู้ดีขนาดตัวนั้น ความหวังของค่ายเลยครับตัวนั้น จากสิเป็นจั่งใดดอกพี่น้องบ่อยากย่องมันหลายดอกครับนก แต่ละตัวเนาะ นั่นใช่ล่ะตัวใดล่ะ นี่ครับ นี่ครับนี่ เริ่มอยู่ครับเริ่มมีขึ้นหลายตัวแล้วครับผม นี่นกมันไกลกันซื่อๆครับถ้าเอาออกห่างๆกันนี่ขันดีกว่านี้ครับ นกมันย่านกันนำครับผม บ่ค่อยกล้าขันเนาะ นี่ครับผม เกิดมีท่านใดสนใจหรือว่าอยากได้ไปฝึกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่าวอีสานขอบอกไว้ก่อนเลยครับผมว่า เป็นบ่เป็นนี่อีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าอยากได้ไปฝึกครับ บ่าวอีสานเปิดแบงค์ครับผมนี่แหละครับเนาะ ชอบตัวใดทักมาได้ครับโทรมาได้ครับผม คู่กันซ้ำนี่แหละพี่น้อง คู่บ่หลายปานใดนะครับ สิย่านๆแน่ครับย่านกล้องแน่ย่านผมแน่ครับ นกคัดไว้ก็ว่ามันมีแต่ตัวเสียงดีๆแหล้วครับผม เสียงกลางเสียงน้อยเสียงใหญ่ แต่เสียงใหญ่นี่บ่หลายดอกครับมีตัวสองตัวครับนอกนั้นเป็นเสียงกลางกับเสียงน้อยครับ เพราะว่าเสียงใหญ่บ่าวอีสานก็แบ่งให้พี่น้องเพิ่นก็ หลายแล้วนะครับหลายตัวอยู่ครับผม ส่วนมากเจ้าของเองบ่ได้เลี้ยงนกเสียงใหญ่ปานใดครับเพราะว่าขายนะ <laughs> หามีพี่น้องอยากได้เนาะ นี่แหละครับผม ลวดลายของแต่ละตัวครับ ที่บ่าวอีสานคัดไว้ อาจจะมืดแน่นะครับ นกเริ่มสินิ่งแล้วครับผมเริ่มสิตั้งแล้วครับนก นี่เนาะลวดลายนี่โอ้ บ่าวอีสานคัดไว้ก็ว่ามันมีแต่ บ่แม่นของคอยเด้พี่น้องคันบ่ว่าคุย <laughs> นี่แหละครับเนาะ ลวดลายสีสันนกสีเน้นแดงๆหรอครับ ตัวที่มัน ขึ้นดีๆนะสังเกตเบิ่งครับ นี่นะครับผม เบิ่งเอานะครับ หาลังโตกับหางหักครับหาลังโตกับรักษาหางไว้ได้ครับ แล้วแต่ตัวของนกนะครับผม สนใจนี่ตัวนี้คู่ก่อนหมูเลยครับว่างหัน โอ้ครับความหวังของค่ายครับ ตัวนี้บ่าวอีสานบ่ได้แบ่งเลยครับนี่ตัวนี้ เสียไว้เห็นนกต่อครับนี่ ภายในปีหน้าครับ นกเสียงกลางไปไงครับ ต่อได้อยู่ตีนบานครับผม ลงมาบ่ทันได้คู่ครับติดบ่วงเลยครับนกตัวนี้ บ่มีผู้ใดอยากได้เนาะตะเกียบัดนี้บ่าวอีสานก็เลย เลี้ยงไว้เลยครับผม ถือว่าขันดีอยู่ครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะนกมันอยู่ใกล้กันหลายมันก็บ่ห่าวครับบ่คึกปานใดเนาะ นี่ตัวนี้ก็ ตัวนี้3กุกหอยครับ2กุกขึ้นไปหา3ครับ หาลังเทียก็2กุก2-3คำแล้วนอกนั้นก็3เบิดหาลังเทียก็สลับนะครับ มียกเทพน้ำครับผม คู่บางเทียยกปีกครับ บางเทียบ่ยกครับ แต่ว่าเรียกใส่กุกน้ำบางคำครับผม3กุกหอยเนาะ นี่ครับ บักนั้นเอาอีกแล้วครับ กรงสีน้ำเงินครับ นี่ หัวหน้าทีมครับ ส่งเป็นตะเก่งครับพี่น้อง เดี๋ยวยังไงสิได้เห็นผลงานของเขาอยู่ดอกพี่น้อง เป็นนกไม้ทั้งเบิดแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ก็ น่าสิถึงขวบเลย ถึงขวบเลยเด้ครับเดี๋ยวบ่าวอีสานสิ หาตัวมาจดคู่มันสิคู่ให้บ่ หาลังตัวเลี้ยงโดนแล้วบ่ขึ้นก็มีครับก็ปล่อยไปแล้วก็หลายครับมันจักสีว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ นกบางตัวก็ เป็นบางตัวก็บ่เป็นคือว่าล่ะครับ เอาพี่น้องลองเบิ่งครับตัวนี้มันสิคู่ให้บ่ นั่น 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 ตัวนี้จะถึงขวบวังหลังปีใหม่ครับ ตัวนี้ครับนี่ สิถึงขวบหลังปีใหม่เสียงน้อยครับนี่ ตอนบ่าวอีสานต่อได้นี่ค่าลมดีครับแล้วก็ มีอ่างน้ำครับ อ่างสลับเนาะบ่แม่นอ่างตลอดครับ สิมีอยู่อ่างคำสองคำ ตัวนี้สามกุกหอยครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิจดให้เบิ่งมันสิคู่ให้บ่ ตอนแรกๆนี่บ่าวอีสานเห็นมันยกปีกเนาะยามมันคู่ครับ หลังๆบ่เห็นยกปานใดครับผม เสียงหน่อยครับ ทางๆ สิคู่บ่ล่ะ บ่กล้าครับ ปวดแขนน้ำล่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบ่าวอีสานสิไปเอาตัวที่มันคู่ดีๆมาใส่เบิ่งมันสิคู่ให้บ่ ตัวนี้นกริ้วหอยนะครับนี่ตัวนี้ เอาออกฝึกเทียสองเทียแล้วล่ะครับผม ก็ขันแน่บ่แน่ครับ ตัวนี้ก็ความหวังของค่ายคือกันครับนี่ตัวนี้ เอาวะ โอ้ย บ่เอาครับพี่น้อง <laughs> ลายนี่งามแห้งครับนกตัวนี้ สามกุกหอยครับบางเทียยกคู่ยกเทพพนมครับบางเทียบ่ยก ร้อยคึกๆพุ่นล่ะพี่น้องจังสิยกให้เบิ่ง นกงามแห้งครับตัวนี้ หางบ่หักจักเส้นเลยครับผมตาได้มา สิถึงขวบกับหลังปีใหม่อีกคือกันนะครับตัวนี้ ช่วงเขาเริ่มสิไถนาหุดนะครับผม ช่วง มีนาเมษาครับนี่แหละ ตัวนี้น่าจะได้เล่นเฮือนครับ ตัวนี้ก็นกไม้อยู่ครับนี่ กำลังสิเริ่มนิ่งครับ เสียงหน่อยเฮือนครับตัวนี้ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้หางบ่หางจักเทียแต่ว่าแห่งบ่ทันได้ขึ้นครับบ่ทันได้เห็นขันปานใดครับตัวนี้ นี่ครับตัวนั้น คักอีหลี นี่ก็นกเขาชวาหน่อยหรอกพี่น้อง เลี้ยงไว้เนี่ย ละโตนะพี่น้องเนาะ มีสำนีแหละพี่น้องหมู่นั้นก็นกไม้แล้วครับผม นกใหม่ๆบ่าวอีสานหัวแต่เอามาใส่ เดือนสองเดือน ตัวนี้เด็กโครงแดงนี่เป็นไดครับนี่ คู่บ่ นกย่านกล้องพี่น้องโอ้ทั้งบ่าวอีสานปวดแขนน้ำแหละ กงกันนักครับกงเหล็ก เอากงกันนักครับพี่น้องบ่คันให้ดอก ถามนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะบาทนี้บ่าวอีสานก็สิ ใส่น้ำใส่หยังให้ครับใส่เข่าครับ ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะคันสนใจหรือว่ามักจังใดก็บอกสเปคของ ที่พี่น้องมักเนาะ นั่น นั่นตัวนั้นก็เอาครับ เสียงสูสีกันครับ ตื่นไกล อีกตัวหนึ่ง นกไม้ พี่น้องตัวว่าหันจดบ่คู่เหรอครับ แน่ลมมาบัดเศร้าจ่อย ลมมาเศร้าจ่อยพี่น้องเว้ย นี่เสียงหวานจับใจครับพี่น้อง ชอบก็ทักมาได้ครับผม นี่ความหวังของค่ายอีกตัวครับนี่ นี่ครับ นั่น นั่น ไก่กับมากวน ไปไปไปละ นกกับพ่อมีแหน่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นั่นครับตัวที่จดบคู่วังหันครับ เอาละครับ นั่น พูดพี่น้องตัวนั้นได้ใจแล้วครับว่าหัน เอาไว้ซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ ท่านพี่น้องท่านใดท่านได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำครับเพื่อคลิปใหม่ๆสิได้แจ้งเตือนนะครับผมพี่น้องก็สิได้รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับผม นี่ อนาคตครับอนาคตครับ นี่ หลังปีใหม่ละบ่าวอีสานสิ พาออกอยู่ครับ ตัวใดที่ว่าถึงขวบแล้วกะกล้าแล้วนะครับผม หมู่นั่นก็ยังบ่ทันได้ปานใดครับท่านได้ใจนะครับผม ยังบ่ทันได้ถึงขวบปานใด เอาสำเนียงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมครับผมขอให้อย่าเจ็บอย่าจนครับ ร่ำรวยเงินทองครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับผมขอให้มีความสุขทุกๆท่านครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ